สวัสดีครับ มาแบบไว้มาแล้วครับ เย้ วันนี้นะครับก็ มารีวิวจักรยานพับสักรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นจักรยานพับ full carbon นะครับของ JAVA นะครับ เป็น JAVA ARiA นะครับ จริงๆรถตัวนี้เนี่ย เราได้มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วครับ แต่เพิ่งจะ มีเวลาประกอบรถออกมาแบบจริงจังนะครับขออนุญาตเสียบไว้ก่อนนี่นะครับ ตัว JAVA ARiA นี่นะครับ ก็เป็นจักรยานพับ full carbon นะครับ ก็พูดง่ายว่าเป็นร่าง 2 ของ Aerio นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะ Aerio จะเป็นมาสเปค 11 speed ชุดขับ SRAM Rival นะครับ ตัวนี้มีการปรับโฉมที่เฟรมบานพับและจุดอื่นๆ อีกหลายจุดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน้าตายังละม้ายคล้ายตัวเดิมนะครับ ตัว ARiA เนี่ยก็จะมาเป็นแบบ 18 speed นะครับ แล้วก็ คอพับในแบบยืดหดได้แบบนี้นะครับ ตัวเฟรมเนี่ยก็มีความรีดเพรียวบางลงนะครับบานพับแบบซ่อนตัว safety lock ก็ดูเท่ขึ้นนะครับสเปคนะครับ 18 speed ก็จะมีตัวตีนผีเป็นโซระนะครับสับจานเป็นโซระ shifter นะครับก็จะเป็นของ Shimano Altus 9 speed นะครับตัวใหม่นะครับ มือเบรกก็เป็นอลอยนะครับดิสเบรกแบบ เป็น mechanical pump นะครับก็คือ ปั๊มดึงสายแต่ว่ามีปั๊มน้ำมันอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ตัวคาลิเปอร์เลยนะครับหลักอานอลูมิเนียมนะครับ หน้าตาจะดูโฉบเฉี่ยวนะครับ นิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะต้องหาเบาะที่มัน มีความก้มๆนิดหนึ่งนะครับงั้นมันจะเชิดๆหน่อยหนึ่งนะครับ แต่มันแก้ได้นะครับ ก็เราก็แก้ให้ด้วยคันนะครับ สวยงามเรียบร้อย คันนี้เนี่ยก็ รถของคุณแม่ลูกค้าเรานะครับ บอกว่าแม่ชอบของที่ซิ่งแต่ว่าอยากนั่งสบายนิดนึงเราก็เลยไปเบาะให้ใบหนึ่งแล้วก็บันไดก็แบบพับปลดได้นะครับ จะได้เก็บง่ายๆนะครับ ส่วนจานก็จะมาแบบ5339นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวขยับข้างซ้ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ดิสเบรก นะครับ แบบไฮดรอลิกที่ใช้ปั๊มดึงสายนะครับ เป็นเคเบิลดึงนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราจะทำอะไรกับสายมันเนี่ย เช่นเปลี่ยนสายปรับระยะอะไรเงี้ยมันก็ง่าย พอปั๊มอยู่ที่นี่แล้วกำลังเบรกก็โอเคนะครับ ปรับ มุมเบรกก็ปรับข้างล่างนี้นะจะมีที่ปรับสายอยู่ปรับตัวคาลิเปอร์อยู่นะครับ เฟรมก็จะดู สวยงามนะครับ เรียบเนียน ก็ซ่อนสายหมดตามสไตล์รถคาร์บอนนะตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรถของเราเนี่ย ก็มีการปรับตำแหน่งสายนิดนึงเพื่อความ smooth ในการพับกางให้มันง่ายขึ้นนะครับ คอยืดได้2ชั้น ตัวนี้สำหรับสายซิ่งนะครับ ถ้าเฮียแนะนำ หาคอพับนอกที่เอียงหน้าเยอะมาใส่ มันจะหล่อนี้มากเลย ตัวนี้เน้นองศาให้ขี่สบายจะเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงคอเนี่ย มันเป็นทุกขอบ taper มันเสริมหมอบแล้ว มันก็จะ stiff กว่า แต่เวลาพับเนี่ยก็จะบานนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวการพับมาดูกันนิดนึงทีหนึ่งเนาะ สายนี้เก็บให้เบรกหน้าก็ซ่อนสายนะครับแน่เอาข้างล่างนะครับตัวนี้ก็คือเราก็มีการปรับเปลี่ยนยางไปใช้ Schwalbe One นะครับ ขอบแก้วให้มันมีสีสันและความแรงเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะเข้ากันเลยนะครับ มา เดี๋ยวเราพับกลางกันดูนะครับ รถตัวนี้เนี่ย ราคามันแบบเร้าใจมากนะครับ ก็คือตัว Aerio เมื่อก่อนมาประมาณเกือบเกือบ40,000นะ ได้ 11 เกียร์ ตัวนี้ 18 เกียร์นะครับ ก็คือ2คูณ9ราคาแค่ 25,900 บาท เท่านั้นเองนะครับ คือมันแจ๋วที่มันได้ full carbon เลยอะเทพๆจาก Jawa นะครับการพับกลาง ตอนที่เราจัดอะไรไม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพับง่ายนะครับดูเลย ปลดอานนะครับ เอาลงนะครับให้สุดนะครับใช้ดีก็เอียงซ้ายนิดหน่อยนะครับ ให้หลบด้านหลังนะครับ เสร็จปุ๊บก็ บันไดนะครับ เอาด้านซ้ายไว้ข้างหน้าตามปกตินะครับปลด safety นะครับขึ้นมานะครับ ทางออกนะครับ พับนะครับ นิดหนึ่งได้ง่าย เสร็จปุ๊บ ปลดคอนะครับ พับคอลงไปนะครับ พับกันพับคอกัน อันนี้เราทำเรียบร้อยแล้ว มันก็จะหล่อลื่นสายครับเนียนๆครับ เข้าออกง่ายสายไม่หักนะครับ แล้วก็เราปรับ alignment ของสายใหม่ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่คอพับในนะครับทำให้มันอาจจะมี อุปสรรคในการพับนิดหน่อยนะครับ ก็คือขั้นตอนเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ไม่ยากมากเกินความสามารถของเราแน่นอนครับ ถ้าจัดดีๆเนี่ย มันก็จะได้แบนแบบ นี้เลยนะครับ ไม่อามากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความแบนมากกว่านี้นะครับ เรามีวิธี หมุนข้อกับข้างนี้ได้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นท่านี้นะครับ ก็จะแบนกว่านี้หน่อยนะครับ ถ้าใครใช้พับนอก มันจะเทพกว่านี้เลยนะครับ คอชุดหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนอะ แล้วก็อาจจะต้องหา spacer มาใส่นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นสเปคพวกนี้จะ custom เนี่ยก็ ทางเราก็ ดูแลให้เต็มที่นะครับ แต่บอกเลยว่าคันนี้ เฮ้ย หน้าตาดูดีแจ๋วสเปคค่อนข้างดีนะครับ อัปเกรดไม่ยากนะครับ ถ้าอยากรอดูดันมากๆเลยครับ จานหน้านะครับ ขอแบบเทพๆตันๆนะใบหนึ่งหล่อเลยนะครับ นะ259นะครับราคานี้ แจ๋วคุ้มแน่นอนนะครับ ใครอยากทำรถซิ่งนะครับ ก็ เผื่อไว้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะ 5,000 นะครับ ให้มันหล่อขึ้นนิดนึงจะได้แบบว่าขี่แล้ว สุดๆไปเลยนะครับ วันนี้เฮเป้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ พบใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนน้ำหนักเดิมๆของคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งแล้วก็เขียนในแคปชั่นด้านล่างนี้นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ วันนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ